สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Technical Focus นะครับประจำวันที่ 18 สิงหาคมนะครับก็มีผมกมลเดช ชูจิตต์นะครับนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ปัจจัยทางด้านเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับดำเนินรายการ ก็ ต้องบอกว่า SET Index เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับเล่นได้ดีแล้วก็ ปิดที่ 1,528.81 จุดนะครับบวกไป 9.25 จุดนะครับบวก 0.61% นะครับด้วยปริมาณการซื้อขาย 53,037 ล้านครับก็ต้องบอกว่าพอแท่งเทียนเองนะครับเริ่มส่งสัญญาณที่มีลักษณะคล้ายกับ hammer นะครับที่แจ้งไปเมื่อวานนี้นะครับก็ SET Index ก็มีการฟื้นตัวกลับนะครับขึ้นไปนะครับ test ที่แนวต้านพอดีนะครับปิดที่บริเวณแนวต้านพอดีเลยนะครับ1528 นั่นเองนะครับก็ ต้องบอกว่าในช่วงแรกของการซื้อขายยังมีความผันผวนนะครับแล้วก็มีการถอยลงมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เองก็ทำให้ตัวแท่งเทียนเองนะครับเปลี่ยนเป็น long white line นะครับก็ถือว่าเป็น bullish sign นะครับสำหรับแท่งเทียนนะครับก็ปิดนะครับแต่ยังไม่ผ่านแนวต้านสำคัญอันนึงก็คือแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันนั่นเอง ก็ ต้องบอกว่า SET Index เองพยายามที่จะพลิกกลับขึ้นมายืนตัว EMA 10 วันนะครับแต่ว่ายังไม่ผ่าน EMA 50 วันนั่นเองนะครับแต่โมเมนตัมเชิงบวกนะครับ เริ่มดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการลุ้นในการที่จะเกิดการดีดตัวต่อนั้นยังมีนะครับแต่อาจจะ มีความผันผวนในช่วงแรกของการซื้อขายเหมือน เมื่อวานนี้นั่นเองนะครับตัวของแนวต้านนะครับถัดไปนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณ high เก่าๆเขาครับที่1540 1546 นั่นเองนะครับตัวของแนวรับนะครับขยับขึ้นมาที่ 1518 1511นะก็จะเห็นว่ามันเป็น แนวรับแนวต้านเดิมๆอยู่ครับก็ SET Index ก็พยายามที่ จะสร้างฐานแนวรับที่มันยกสูงขึ้นนะเพื่อที่จะ ขยับขึ้นไป test แนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวของ Set 50 เองนะครับ Set 50 เองก็ มีภาพเหมือนกับ Set Index นะครับแต่ว่า ยังเล่นต่ำกว่า EMA 10 วันนะครับก็คือ ยัง laggard กว่าตัว Set Index เมื่อวานเล็กน้อยนะครับเมื่อวาน เองก็ยังมีภาพที่เป็นแท่งเทียนเป็น long white เหมือนกันนะครับก็เพราะนั้นแนวต้านนะครับขยับขึ้นมาที่ 951 955 นะครับตัวของแนวรับ 936 932 นั่นเองก็จะเป็น แนวรับที่เป็นFibo retracement ระดับ 50% นะครับของ Set 50 ก็เริ่มที่จะทำหน้าที่เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญนะครับก็เริ่มที่จะดีดกลับจากบริเวณดังกล่าวทำให้ภาพของทั้ง Set Index และ Set 50 ก็อยู่ในโหมด Technical Rebound นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะลุ้นดีดตัวต่อได้นะครับ นี้เราไปดู ตัวของ Indicators นะครับตาราง Indicators เองก็บอกว่าตัว Set Index เองกับ Set 50 นั้น พยายามที่จะเล่นพลิกกลับขึ้นมายืน EMA 10 วัน 50 วันนะเพียงแต่ว่า Set Index ยืน EMA 10 วันได้นะครับแต่ยังยืน EMA 50 วันไม่ได้นะครับตัว Set 50 นะครับยืน EMA 50 วันได้แต่ยังพลิกขึ้นมาเหนือ EMA 10 วันไม่ได้ก็ต้องลุ้นต่อให้ตัวหุ้นใน Set 50 นั้นที่มักจะเข้ามาประคองตลาดนั้นเข้ามายืนเหนือ EMA 10 วันได้ก็จะเป็นโมเมนตัมเชิงบวกมากขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้เองก็ทำให้ Set 50 นั้น เรียกได้ว่า มีความ laggard อยู่หน่อยๆนะครับก็จะเห็นว่ามีหุ้นไซส์ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับเริ่มที่จะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาหลังจากหุ้นใหญ่นะมีการพักฐานไปบ้างนะครับ ตัวของ อีกอันนึงที่ดีขึ้นนะครับก็คือตัวของ RSI นั่นเอง RSI เองหลังจากที่พลิกกลับมาต่ำกว่าระดับ 50% เนี่ยที่เป็น bearish zone ก็ตอนนี้พลิกกลับขึ้นมาแล้วนะครับอยู่ที่ ระดับ 51% นะครับก็เป็น พลิกกลับขึ้นมาสู่ bullish zone อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับแต่ก็ในระยะสั้นนั้นก็เป็นสัญญาณที่ดี ตัวของ MACD ยังเหนือศูนย์อยู่นะครับทั้งคู่นะครับก็เป็น ในระยะกลางนั้นยัง ประคองตัวเป็น sideway up ได้อยู่นะครับตัวของ volume การซื้อขายนะครับ ตัว SET Index กลับมา เล่นเหนือค่าเฉลี่ย 5 วันของเขานะครับแต่ว่ายังมีการเร่งตัวไม่มากนักนะครับสำหรับ volume นะครับก็ยังไม่นิ่งเช่นเดียวกันก็ต้องให้มีความต่อเนื่อง มากกว่านี้นะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปครับคาดการณ์แนวโน้มวันนี้แท่งเทียนนะครับเป็น long white นะครับก็ สามารถรักษาฐานที่ 1518 ได้นะครับก็มองว่า ปิดเหนือ EMA 10 วันก็ลุ้นดีดตัวก่อนนะครับก็อาจจะมีความผันผวนในช่วงแรกนะครับแต่ว่าแนวต้านยังคงขยับขึ้น 1540 1546นะครับแนวรับ 1518 1511 นั่นเองนะครับ ส่วน 50 ก็แนวต้าน 951 955 แนวรับ 936 932 นะครับก็คำแนะนำก็เป็นการพิจารณาซื้อตามแนวรับที่ยกสูงขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็เน้นไปที่การ selective buy ในรายตัวครับ ตัวของ หุ้นนะครับที่คาดว่าจะเข้ามามีส่วนสร้างสภาพคล่องให้กับ Set Index นะครับก็ BBL KBank SCB TTB นะครับ Global DOHOME ตัว Plan B CBG MINT Ichi นะครับ JMart JMT อมตะ WA AH BH แล้วก็ BCH ก็จะเริ่มเห็นหุ้นไซส์ขนาดกลางเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับในช่วงนี้ครับตัวของ sector ที่ เริ่มที่จะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาก็อย่างเช่น sector รับเหมาก่อสร้างนะครับก็เป็นการ trading buy นะครับ ตัวของ Stock in Trend วันนี้ก็ ตัว AH DOHOME นะครับ MINT WHA นะครับ Trading Buy นะครับซื้อเก็งกำไร Com7 SVOA RBF นะครับ NYT ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ใน paper นะครับมาดูหุ้นรายตัว Stock in Trend นะครับตัวแรก AH นะครับก็ ต้องบอกว่าเริ่มที่จะมีการฟื้นตัวจากฐานแนวรับ EMA 200 วันนะครับแล้วก็เริ่มเล่น break short term downtrend ขึ้นมาทำให้มีโมเมนตัมเชิงบวกมีโอกาสที่จะขยับขึ้นนะครับตัว เมื่อวานปิดที่ 33.25 นะครับแนวต้านนะครับถัดไปก็ 34.5 35.75 นั่นเองนะครับตัวของแนวรับ 32.25 แล้วก็ 31.5 ครับ การหลุด 31.5 ก็ต้องพิจารณา stop loss นะครับนี่ก็ เป็นหุ้นไซส์ขนาดกลางนะครับที่เริ่มที่จะมีแรงกำไรเข้ามาครับ ตัวของ DOHOME เองก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ปิด 11.1 นะครับเริ่มที่จะยืนเหนือ EMA 10 วัน 50 วันนะครับตัวแท่งเทียนเองมีลักษณะที่เป็น คล้ายๆกับ belt hold หรือสายเข็มขัดนะครับมี โมเมนตัมเชิงบวกต่อเนื่อง volume ขยับขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะ test ตามแนวต้านหลักๆอีกครั้งหนึ่งครับตัวเป้าหมาย 11.5 11.9 ครับแนวรับ 10.7 10.4 นั่นเองนะครับตัวของ แนวรับถ้าหลุด 10.4 ก็ต้องพิจารณา stop loss นะครับก็โมเมนตัมเชิงบวกนั้น ยังคงดูดีนะครับมีโอกาสเล่นขึ้นต่อเนื่องได้นะครับ ตัวของ MINT เองก็ยังเป็นตัวเดิมๆที่เราเคยแนะนำไปนะครับก็ยังเล่นอยู่กับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันเมื่อวานกลับมาปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันอีกครั้งหนึ่งนะครับปิดที่ 33 บาทแนวต้านเป้าหมายยังคงเดิมที่ 34 บาท 35 บาทนั่นเองนะครับตัวของแนวรับ 32.25 31.25 ก็เป็นการเล่นกับกรอบ sideway กรอบใหญ่นะครับโอกาสที่ ขยับขึ้นไปเล่นโซนบนนั้นก็มีค่อนข้างสูง ตัวของ 31.25 เป็นแนวรับการหลุดกรอบดังกล่าวก็ต้องพิจารณา stop loss ตัวของ WHA นะครับก็ ถือว่าเริ่มที่จะค่อนข้างเด่นในระยะสั้นนี้นะครับก็เมื่อวานปิด 4.92 volume ขยับขึ้นนะครับเล่นเร่งตัวขึ้นมากกว่าค่าเฉลี่ย 5 วัน เล่นไปกับกรอบ Short Term Uptrend นะครับมีโอกาสขึ้นทดสอบ กรอบบนของ Uptrend Channel นะครับตัวของเป้าหมาย 5.1 5.2 นั่นเองตัวแนวรับ 4.8 4.72 นะกรณีหลุด 4.72 ก็ต้องพิจารณา stop loss ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น ทั้งหมดของ Technical Focus วันนี้นะครับสามารถรับชมรายการถัดไปได้เลยครับสวัสดีครับ